สมุนไพรตัวที่ ยี่สิบหก นะคะ ในกาแฟเวิร์สตาร์นะคะ นั่นก็คือแมกนีเซียมนะคะ แมกนีเซียมนี่นะคะจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำปฏิกิริยาทางเคมีมากกว่า สามร้อย รายการนะคะ ช่วยในการนำกระแสไฟฟ้าของเส้นประสาทและทำให้หัวใจของเราเนี่ยค่ะเต้นเป็นปกติและมีประโยชน์หรือว่าทำให้กระดูกของเราแข็งแรงนั่นเองนะคะและยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานและการสังเคราะห์โปรตีนนะคะ และก็ยังทำกล้าและก็ยังทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่ะทำงานได้ดีด้วยช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายหรือว่า relax นะคะ นั่นก็คือประโยชน์ของแมกนีเซียม แต่อยากจะถามนะคะว่า คุณคิดว่าคุณขาดแมกนีเซียมหรือเปล่า ให้ลองย้อนถามตัวเองดูนะคะ และ คำตอบหรือว่าข้อที่เราจะสังเกตในตัวของเราได้ นั่นก็คือว่าถ้าสมมติว่าท่านกินอาหารนะคะ ครบห้าหมู่ แล้วก็ มันครบถ้วนสมดุลนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายของเราสบายดี นั่นก็แสดงว่าเราไม่ขาดแมกนีเซียมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบหรือว่าถ้าอยากรู้ตัวต่อไป และอยากเจอคลิปต่อไปสามารถกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้การด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ